จะพูดถึงนะครับเรื่องของ EV แต่โฟกัสลงไปที่ EV ของรถจักรยานยนต์ฮะ
ครับผม
หรือว่ามอเตอร์ไซค์ EV นั่นเองนะครับที่ผ่านมานี่เราพูดกันเยอะพูดกันในภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ย อาจจะมุ่งไปที่รถยนต์เป็นหลัก
ครับ
นะฮะหมายถึงว่าตัว BEV หรือว่า Electric Vehicle ในส่วนของ Passenger Car
อือฮึ
นะฮะแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามอเตอร์ไซค์
ซึ่ง
EV ก็เริ่มมีการขยับเขยื้อนแล้วนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองในเชิงของเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยในกลุ่มของรถยนต์ก็ดูเหมือนจะนิ่ง นิ่งไปแล้วนะฮะแต่ว่าในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามองว่ามันเป็นตลาดที่มีศักยภาพที่จะทำ EV ได้มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย มอเตอร์ไซค์เป็นตลาดใหญ่ด้วยนะฮะ
คือรถยนต์เนี่ยฮะภาพชัดอย่างมีทั้งนำเข้า คือนำเข้านี่เยอะเลยนะฮะ
ครับ อือฮึ
นำเข้านี่10 กว่ารุ่นแล้วนะครับอย่างคันนี้ MG ZS EV นำเข้ามาจากจีนทำราคาขายอยู่1.2 ล้านเนี่ย น่าจะเป็น EV ที่ขายดีที่สุดแล้วอะ
ใช่ฮะ
นะฮะด้วยราคานี้นะครับผิดกับ
ตอนนี้
Nissan Leaf ที่เป็น EV ที่ขายดีที่สุดในโลกเนี่ย ด้วยราคาเกือบ2 ล้าน
ครับ
นะและมีบางช่วงนี่เห็นว่าราคาสูงไปนี่ลดราคาลงมาเหลือ1.5 ล้าน
ใช่ฮะ
นะยอดขายก็ยังไม่กระเตื้องมาก
ก็1.5 ล้านก็ยังสูงกว่าในส่วนของ MG ZS EV อยู่พอสมควรนะฮะหลายแสนอยู่เหมือนกันประมาณ300,000
นะ
บาทนะครับ
ครับหรืออย่าง Mercedes-Benz เองนะครับยืนยันชัดเจนว่าจะประกอบ EV ในเมืองไทยแน่นอนนะฮะ
ครับ
แล้วมีโอกาสสูงที่จะเป็นรุ่นนี้ครับก็คือ S-Class EV
อือฮึหลังจากที่พับแผน EQC ไป
ครับ
นะฮะเพราะว่ามองว่ามันยังไม่ลงตัวในช่วงแรกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเริ่มประกอบตัวนี้เหมือนว่าอายุของโมเดลมันน้อยแล้วนะฮะมันก็ใกล้ต้องเปลี่ยนโมเดลใหม่แล้วนะฮะ
ล้อใหม่สดซิงทีเดียวนะครับกับ
ใช่ครับ
EQS
ครับผม
หรือว่า S-Class EV ซึ่งจริงๆในตลาดโลกก็ยังไม่ได้เปิดตัวหรือขาย
ยังครับ
นะเดี๋ยวเราก็รอติดตามทิศทางของรถยนต์คือที่เกริ่นมาเล่ามาก็เพื่อที่บอกว่ารถยนต์เนี่ยชัด
อือฮึ
น้อยๆเนี่ยอย่าง Mercedes-Benz MG เนี่ยยืนยันจะประกอบแน่นอนในเมืองไทยนะฮะส่วนค่ายอื่นๆนำเข้านี่ก็อีกเยอะฮะหลายรุ่น
ใช่ฮะ
หรือน้องใหม่ อย่าง Great Wall ที่เราเริ่มได้ยินชื่อ
ครับ
เริ่มมีความเคลื่อนไหวมีการอัปเดตธุรกิจมาให้ติดตามนะครับหลังจากซื้อโรงงาน GM ระยองไป
อือฮึ
นะครับประกาศชัดเจนว่า ต้นปีหน้าจะเปิดตัวธุรกิจเปิดตัวรถทำตลาด
ครับ อืม
นะช่วงนี้ก็เตรียมเรื่องโรงงานให้พร้อม
ใช่เพราะว่า
และเขาประกาศชัดเจนด้วยเรื่องแผน EV
ครับผมใช่ครับเพราะการถ่ายโอนเรื่องของโรงงานก็คือ ต้นปี64นะแล้วก็ EV เขาบอกว่าจะทำแน่เพราะว่าบริษัทแม่ที่เมืองจีนเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะเรื่องของ
ครับ
EV เขามีรถหลายรุ่นมากตั้งแต่รถเล็กไปจนถึงพวกซีดานหรูๆก็ทำเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็มองว่าเมืองไทยเนี่ยมีศักยภาพแล้วเขามองว่าในอนาคตก็คือว่าไม่ใช่แค่ทำตลาดในไทยแต่ว่าจะใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานในการส่งออกประเทศที่ใช้รถพวงมาลัยขวาเหมือนบ้านเราแผนนี้คุ้นๆไหม <laughs> ก็คล้ายๆกับ MG
อ่า
MG ก็ประกาศเหมือนกันว่าใช้ไทยเป็นฐานเพื่อจะผลิตรถพวงมาลัยขวาส่งออกไปประเทศที่ใช้พวงมาลัยขวาอย่างเช่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรประมาณนั้น
ก็แบรนด์จีนนี่กะถล่มญี่ปุ่นเต็มที่
ครับผม
นะฮะตอนนี้เห็นชัดๆก็คือ MG แม้จะเป็นแบรนด์อังกฤษก็จริงแต่ว่าทุนจีนเจ้าของจีน
อ่าฮะ
จีนเป็นเจ้าของพัฒนามานานแล้ว
ถูกฮะก็
นะฮะแต่ชื่อแบรนด์เท่านั้นที่เป็นอังกฤษก็ว่ากันไปก็จะเป็น2ค่ายที่เป็นทุนจีนทุนใหญ่ที่เข้ามาบุก
ดับ อืม
ธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ในเมืองไทยซึ่งการมาของ Great Wall เนี่ยครับที่เขาบอกจะทำ EV ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ BOI เนี่ยเขาประกาศว่าจะเปิดให้ส่งเสริมการลงทุนรอบใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าประเภท EV
ครับผม
หลังจากที่ปิดไปแล้ว
อือฮึ
นะฮะปิดไปแล้วในช่วงเดือนธันวาคมปี
ปี60
60ใช่ไหมครับไม่ 61 60นะครับแต่พอเนี่ยมีน้องใหม่เข้ามาบอกจะทำเนี่ยเขาก็เตรียมเปิดรอบใหม่ใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ฮะครับ ครับ อ่าฮะ ใช่ฮะก็เตรียมจะเปิดรอบใหม่แล้วรอบนี้เนี่ยก็มีแนวคิดว่าจะขยายไปยังรถกลุ่มอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นกลุ่มของ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพวกนี้นะฮะเพราะว่าหลายคนก็อยากที่จะเห็นนะฮะรวมไปถึงพวกกลุ่มของรถสามล้อไฟฟ้าด้วยรถตุ๊กๆนะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของตุ๊กๆเหมือนกัน
อ่า ครับครับ
นะครับก็อยากที่จะทำตรงนั้น
ก็เป็นไอคอนของเมืองไทยด้วยแล้วก็ถ้าตุกๆวิ่งกันก่อนก็เป็นรถบริการสาธารณะ
ครับ อือฮึ
นะฮะก็เงียบด้วยอะไรด้วยนะแต่อาจจะ
ใช่ฮะ
บุคลิกตุ๊กๆเสียงหายไปนะฮะ
<laughs> ผมกลัวคนขับจะยิ่งใช้แรงบิดยิ่งขึ้นฮะปกตินี่ตอนนี้ใช้เครื่องยนต์เล็กๆก็ออกตัวกันแบบ
นะ
สุดยอดแล้วนะ
แต่ผมว่ามีโอกาสเห็นแน่นะครับสำหรับตุ๊กๆ EV
<laughs> ครับผม
ที่วิ่งใช้วิ่งบริการนะครับเป็นไปตามทิศทางของโลกแต่ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับ ที่ผ่านมาเราก็เห็นการนำเข้า
ครับ
นะครับหลายๆค่ายหลักๆแล้วก็เป็นรถจากจีนนะครับแต่ว่าพอมาถึงเมืองไทยมันจะเป็นแบรนด์อะไร
ใช่ อือฮึ
ก็ว่ากันไป
อืม
แต่ในส่วนค่ายญี่ปุ่น ขยับ ช้ามากนะครับเรื่อง EV
ก็อย่างที่เราบอกเลยว่าหนึ่งคือต้นทุนมันแพงคือราคาสูงพูดง่ายๆครับสองก็คือว่าในแง่ของความประหยัดเนี่ยเมื่อเทียบกับการใช้งานกับรถที่ใช้น้ำมันมันอาจจะดูไม่คุ้มค่าสำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถไปใช้ก็เลยทำให้ทางฝั่งญี่ปุ่นก็ยังมองอยู่นะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะเขาเริ่มมีขยับเรื่องของการศึกษาแผนต่างๆพวกนี้นะครับทั้งศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้ลักษณะการใช้งานนะครับอย่างเช่น
ครับ ครับ ครับ
Honda เนี่ยนะครับเขาไปจับมือกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือว่ามจธนะครับส่งรถเข้าไปแล้วทำเป็นระบบนิเวศเหมือนว่าเป็นระบบนิเวศไฟฟ้าภายในนะครับก็คือมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์มีทั้งจุดจอดมีทั้งจุดชาร์จนะครับให้กับนักศึกษา
ครับ
อาจารย์เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยได้ใช้กัน
เป็นเหมือน bike sharing
ครับผมใช่ฮะ
นะฮะแต่ว่าศึกษาทดลองในพื้นที่จำกัดในมหาวิทยาลัย
ถูกต้องครับครับ
นะครับ ตัวเนี้ยคล้ายๆกันกับที่ญี่ปุ่นแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปเป็นแพ็คนะฮะสี่ค่ายใหญ่
อือฮึ
Big Four
อือฮึ
Honda Yamaha Kawasaki Suzuki
ครับ
อันนี้เขาก็คิดโปรเจกต์เรื่องของการทำEV เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับหลักการก็คือ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทดลองนั่นแหละก็เอาไปให้มหาวิทยาลัยที่โอซาก้า
ครับ ครับ
ได้ลองใช้เหมือนกันเป็น EV รถจักรยานยนต์
อือฮึ อือฮึ
มีการชาร์จอย่างไรมีการ swap แบตเตอรี่อย่างไร
อือฮึ
นะครับแล้วก็ทิศทางที่ สี่ค่ายนี้มุ่งไปเนี่ยอาจจะเป็นต่อไปอาจจะเป็นรถพื้นฐานเดียวกัน
อือฮึ
นะแต่การออกแบบการทำแบรนด์เนี่ยก็ต้องแยกกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ดีก็คือสี่ค่ายนี้จะใช้แบตเตอรี่แพ็คเดียวกันชุดเดียวกัน
ครับ อือฮึ
swap เปลี่ยนกันได้
ครับผมก็จะมีเครื่อง สะดวกมากขึ้นกับผู้ใช้นะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือว่าเวลาจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ทีมันต้องหาของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนั้นมันซึ่งมันไม่สะดวกในการใช้งาน
ครับ หรือถ้าไม่ swap ก็ต้องไปชาร์จรอก็เสียเวลา
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาผมว่าเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ใช้มอเตอร์ไซค์คงไม่อยากรอขนาดนั้นนะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าปกติใช้รถเติมน้ำมันเนี่ยแป๊บเดียวก็ไปต่อได้ละนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีแนวคิดที่ว่าถ้าการ
ใช่
swap ได้เนี่ยมันมีความสะดวกคือไม่ต้องรอชาร์จไฟใช่ไหมฮะแบตหมดก็ยกออกแล้วเอาลูกใหม่ใส่เข้าไป
อำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญถ้ามัน
ถูกต้อง ครับ
swap ได้แบบนี้สี่ค่ายญี่ปุ่นคลอดมาแบบนี้จริง ราคาของรถมันจะไม่แพง
ถูกครับเพราะว่าก็เหมือนว่าขายเฉพาะตัวรถอันนี้เขามีแนวคิดอยู่ว่าเหมือนว่าเราขายแค่ตัวรถไม่ได้ขายแบต
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เขามองว่าโดยปกติเนี่ยรถพลังงานไฟฟ้าต้นทุนหลักๆของมันคือแบตเตอรี่
โหเกินครึ่งอะครับทั้งรถยนต์หรือว่า
ถูกครับต้น <laughs> ใช่อะ
EV มอเตอร์ไซค์ก็ตาม
ใช่ ต้นทุนสูงเพราะนั้นถ้าเอาแบตเตอรี่ออกไปเนี่ยเหลือแต่ตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยราคามันถูกลงมาก
ครับ
แล้วแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นลักษณะการเช่าใช้ อืม
แล้วก็ไปจ่ายแหละไปจ่ายเอาแพ็คนี้มา
ใช่ครับ ถูก
จ่าย50 บาทจ่าย100
ใช่ครับ
วิ่งได้กี่ร้อยกิโลเมตรก็ว่าไป
ถูกครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้เป็นเจ้าของแบต
ไม่ได้เป็นเจ้าของแบต
นะทำให้การซื้อรถมาทีแรกเนี่ยถูก
ใช่
แล้วก็พอมัน swap ได้แบตขับได้เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยการวิ่งก็อาจจะต่ำเมื่อเทียบกับน้ำมันจูงใจ
ครับ อือฮึอือฮึ
ให้คนหันมาใช้รถประเภทนี้มากขึ้น
ใช่
นะครับคือคนอาจจะอย่างที่พี่อ้วนเรียนนะครับว่า เรื่องประหยัดเนี่ยอาจจะ เพราะมอเตอร์ไซค์ ICE ทุกวันนี้เครื่อง 125 cc หรือ 150 cc เกียร์สายพานเนี่ยมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับแต่เรากำลังมองก้าวไปถึงเรื่องของการลดมลพิษด้วย
ครับ ถูก ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางเสียงหรือว่ามลพิษเรื่องไอเสีย
ครับ
นะครับหรืออย่างพูดถึงพี่อ้วนยกตัวอย่าง Honda นะครับเนี่ยอย่างในรูปเป็น PCX EV นะครับคือตอนนี้
อืม
Honda PCX Hybrid มีขายอยู่นะ
ครับ
ขายเป็นปกติเปิดตัวมาหลายปีแล้วแต่ในส่วนของ EV เนี่ยไปเข้าโครงการร่วมกับมหาวิทยาลัยนู้นมหาวิทยาลัยนี้นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยครับผมได้ข่าวมาว่า เร็วๆนี้ครับทาง AP Honda
อือฮึ
ก็จะ ศึกษาจะนำรถจำนวนหนึ่งไปให้บริษัท Delivery
อืมครับ
รายใหญ่รายหนึ่ง
ครับผม
นะครับเพื่อให้เขาเอาไว้ใช้ส่งของ
อาครับ
ไบแมนเนี่ยฮะแต่จะเป็นไบแมนที่ขับเคลื่อนโดย PCX EV
ครับ
แน่นอนว่า Honda ก็จะได้ศึกษาวิธีการใช้อะไรต่างๆน่าจะประกาศ ดีลนี้เร็วๆนี้ครับ
ก็เหมือนขยายอย่างที่ร่วมกับมจธคือในพื้นที่จำกัดนะฮะแต่ว่าพอมาเป็นกับบริษัทขนส่งก็คือการทดสอบการใช้งานในสถานที่หรือว่าเส้นทางจริง
ครับ ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า
ครับ
100% หรือว่า EV นะครับทั้งในแง่ของการลงทุนที่ BOI กำลังจะเปิดส่งเสริมการลงทุนรอบใหม่เชื่อว่าจะมีทั้งค่ายจีนค่ายไทยค่ายญี่ปุ่น
ครับ อืม
นะฮะเตรียมแผนยื่นแผนส่งเสริมเพื่อแพ็กเกจการลงทุนนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เรามีโอกาสได้เห็น รถจักรยานยนต์ EV วิ่งโลดแล่นในเมืองไทยแน่นอนนะครับ